ใจนี่มันมาอาศัยอยู่ในร่างกายซึ่งเป็นของไม่เที่ยงร่างกายนี่มันกระทบกระเทือนกับจิตนี่อยู่เสมอทำให้จิตนี่อ่อนแอถ้าเราไม่ฝึกจิตนี้ให้ตั้งอยู่เสมอแล้วมันอ่อนแอไปตามร่างกาย นอกจากอ่อนแอไปตามร่างกายแล้วก็อ่อนแอไปตามเรื่องภายนอกเมื่อมันไปยึดถือเอาเรื่องภายนอกแล้วมันก็วิตกวิจารไปทำให้ใจไม่ตั้งมั่นลงได้เมื่อใจไม่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นทุกข์เท่านั้นเองแหละคนเราไม่มีอะไร ทำว่าทำไมคนเราจึงเป็นทุกข์เพราะใจไม่ตั้งมั่นตอบอย่างนี้นะับว่าถูกต้องเพราะว่าผู้ที่เป็นทุกข์ผู้ที่รู้สึก,กว่าทุกข์คือจิตดวงเดียวร่างกายมันไม่ว่ามันเป็นทุกข์เป็นสุขอะไรเลยเพราะมันประกอบไปด้วยธาตุ สี่ดินน้ำไฟลมดินน้ำไฟลมนี่ไม่มีความรู้สึกอะไรถ้าจิตนี้ถอนออกไปแล้วมันก็เหมือนธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธรรมดานั่นเองเนี่ยธ mm. าตุดินอย่างนี้ใครจะไปขุดไปเจาะอย่างไรใครจะไปทำให้มัน เป็นลุ่มเป็นบ่ออะไรลงไปมันก็ไม่ว่าอะไรถาดน้ำมูนนี่เหมือนกันใครจะไปตักมาอาบมาดื่มมาปรุงอาหารมาทำอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ว่าอะไรถาดไฟเหมือนกันใครจะเอาน้ำไปดับมันมันก็ไม่ว่าอะไรใครจะเอาเชื้อไปใส่ ให้มันมันก็ลุกโพรงขึ้นเชื่อหมดแล้วมันก็ดับไปธาตุลมมูนนั้นมันก็มีหน้าที่พัดไปพัดมาอยู่ทั้งภายนอกภายในภายนอกนก็พัดไปทั่วคนเราถ้าไม่มีลมพัดไปพัดมานี่อยู่ไม่ได้โลกอน,นี้นะ ลมภายนอกเหมือนกันเนี่ยถ้าลองลมหยุดลงไปดูสิร้อนอบเอากันขึ้นออย่างนี้เลยภา,ายในร่างกายคนเราก็เหมือนกันนะถ้าลมนี้วิ่งไม่สะดวกแล้วก็เป็นอันว่าอ่อนเพลียละเหียใจลมติดขัดแล้วเป็นอันว่าไม่สบายเลยวิงเวียนหน้ามืดตาลาย ธาตุทั้งสี่เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่เที่ยงมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันตามปกติเลยไปบางทีมันก็วิบัติลงไปโดยธรรมชาติไอดวงกิจที่มาอาศัยอยู่ในธาตุอันไม่เที่ยงนี่แหละมันเป็นทุกข์มันกระทบกระเทือนอยู่เสมอเสมอมันมีความรู้สึก อยู่อย่างนั้นดังนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์มันก็ถูกต้องเลยเนื่องจากว่ามันทนอยู่ไม่ได้มันกระทบกระเทือนอยู่เรื่อยไปจิตนี้ถ้าไม่ฝึกให้ตั้งมัน่นไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ไม่รู้เท่าธาตุทัา้างสีน่นี่ตามเป็นจริงก็จึงเป็นทุกข์เดือดร้อนจะหนีจากรูปนี้กขหนีไม่ได้เพราะกรรมมันวงเหนี่ยวไว้บุญกรรมบาปกรรมที่ทำมาต่ชาติก่อนนูน่นมันมันวงเหนี่ยวจิตนี้ให้คล้องอยู่ในรูปในกายอันนี้แม้ว่าจะได้ประสบความทุกข์ยากลําบากอย่างไร จิตนี่จะหนีไปอยู่ที่อื่นนู่นไม่ต้องกลับมาหามันอีกอันนี้ก็ไม่ได้มแม้ว่าจะส่งจิตคิดไปฝาคฟ้าแดนดินที่ไหนมันก็ไม่พ้นจากความเจ็บความแปรปวนของรูปก,กายอันนี้มันยังมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้นเละดังนั้นแหละ พระศาสดาจึงตรัสว่าปัญจุปาดานักขันธาดูฆ่าความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตเนตเป็นทุกทุกรวบยอดคือความยึดมั่นถือมั่นในขันห้านี่แหละอะไรอะไรมันก็มารวมลงนี้เองเนะรวมลงระหว่างขันห้ากับดวงขิดเนี่ย แต่ทีนี้กลงเงินข้ามถ้าจิตไม่ยึดขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วทุกมันก็ต้องดับไปหมายถึงทุกดับไปจากดวงจิตนี้จิตนี้ไม่กระวนกะวายไม่เดือดร้อนแต่ขันห้านี่มันก็แปลผันไปตามธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นแม้ว่าจิตนี้จะรู้เท่าอย่างไรจะปล่อยวางอย่างไรก็ตาม แต่ขันห้านี่มันก็ไม่เที่ยงอยู่ตามธรรมดาของมันมันก็เป็นทุกข์ทนได้ยากอยู่ตามเรื่องของมันมันก็เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่มีใครจะมาบังคับขันหานี้ให้เป็นไปตามใจหวังได้ไม่มีเลยอันนี้มันเป็นกฎธรรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมายัาง ในเมื่อจิตนี้ยังรุ่มหลงอยู่ยังอาศัยขันหา้าทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างอยู่ตราบใดแล้วกรรมดีกรรมชั่วมันก็จะต้องนวงเหนียวดวงจิตเนี้ให้มาอาศัยขันห้านี้เกิดขึ้นมาอีกเกิดขึ้นมาแล้วก็มาสัมผัสกับขันห่านี่อ่า บางทีเมื่อได้สัมผัสกับขันห้ามันเป็นปกติก็รู้สึกว่าเป็นสุขสบายไปบางทีก็ได้สัมผัสกับขันห้าเวลาวิบัติแปรปูนจิตก็เป็นทุกข์ไปวันไว้ไปอยู่อย่างนี้เลยให้พากันค้นหาความทุกข์ให้มันเห็น เมื่อพวกใดมาค้นพบเข้าไปอย่างนี้นะมันจะเบื่อหน่ายในขันห้านี้บ้านี้นะว่าโอ้ตอนเองนี่มาอาศัยของไม่เที่ยงอยู่หนอมาอาศัยขันห่านเป็นของไม่เที่ยงนี้อยู่มันถึงได้ลําบากอย่างนี้แหละจะอยู่เฉยๆก็อยู่ไม่ได้ขันห่านี่มันแปรปรวนกระทบ่ากระทั่งอยู่เสมอเดียวก็ เป็นอย่างโน้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ร้อนมากเดี๋ยวก็หนาวมากเดี๋ยวก็เจ็บมากปวดมากเดี๋ยวก็วินเวียนศีรษะเดี๋ยวก็อ่อนเพลียเดี๋ยวก็หิวหลับนิ้วนอนเดี๋ยวก็ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะสารพัดแหละ แต่มันจะแปลปูนไปอันมูนี่ถ้าบุคคลเป็นผู้หลงผู้เมาแล้วไม่พิจารณาอยู่เสมอเสมอแล้วมันก็ไม่เบื่อไม่น่ายไม่เห็นทางเบื่อทางไหนเพราะไม่พิจารณามันนี่มันจะเบื่ออยังไงแล้วแม่มันทนทุกข์ทรมานอยู่ไหน,นก็ทนทุกข์อยู่อย่างนั้น แต่ใจหนึ่งก็ยังชอบกับมันอยู่อย่างนี้แหละจิตใจคนเรานี่นะถ้าเมื่อไม่อบรมให้มันมีสติปัญญาขึ้นมาแล้วถึงมันจะไม่เที่ยงอะไรก็ยังชอบกับมันอยู่นั่นแหละดูทั้งแต่ <c oughs> เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์กักกน เช็นยกตัวอย่างในระหว่างสามีกับภรรยาหรือว่าลูก <c oughs> ลูกกับพ่อกับแม่ญ <c oughs> าติพี่น้องกับญาติพี่น้องอย่างนี้แหละอันเมื่อบุคคลไม่รู้ทำรรตามสภาพความเป็นจริงแล้วเวลาฝ่ายได้ฝ่ายหนึ่ง ลมหายใจจากลงไปย่อมมีความเศร้าโศกเสียใจร้องให้รำไรหากันนี่ก็แสดงว่าทั้งที่รู้อยู่ว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราแล้วมันก็ยังอะไรกันอยู่มันก็ยังเกิดความเสียดายอะไรกันอยู่กระถึงกับได ร้องให้ร้องห่มน้ำตาไหลพลากออกมาอยู่นั่นน่ะ <c oughs> <c oughs> นี่แหละความทุกข์ของดวงกิจเนี่ยมันมีอย่างนี้พึงพากันสันนิษฐานดูให้ดีทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้รวมความลงแล้วเรียกว่ามันไม่รู้แจ้งตามเป็นจริง ทำไมมันจึงไม่รู้แจ้งไม่รู้แจ้งก็เพราะไม่ภาคเพียรพยายามเพ่งพินิษพิจารณาเข้ามาภายในนี่ไม่มาเพ่งดูนามรูปอันเป็นปัจจุบันเนี่ยเมื่อไม่เพ่งดูแล้วก็อย่างว่านั่นแหละมันก็ปล่อยจิตให้ส่งออกไปข้างนอกนูน่นอันเมื่อมันเจ็บมันป่วยมันไม่ ปกติไม่ปรารถนาอยากจะมาสัมผัสกับนามรูปอันนี้ก็ส่งคิดคิดออกไปข้างนอกนูน่นคิดไปหาสิ่งที่ตนพออกพอใจอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยไปแหละคิดว่ามันจะลืมทุกข์มันจะลืมเจ็บออย่างนี้ดังนั้นบุคคลถึงไม่ได้เบื่อทุกข์ ในขันทังห้าอันนี้เลย <c oughs> เมื่อรู้ว่าขันห้านี่มันจะแตกกระดับก็ยิ่งเศร้าโศกเสียใจใหญ่อะไรมันไม่อยากตายไม่อยากพัดพลาดจากขันห้าอันนี้ผู้ใดแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ลำเลนั่นแหละแสดงว่ามันอะไรในขันห้านี้มากมายเหลือเกินะ ไม่ไม่อยากตายจากโรคนี้เพราะห่วงใยอะไรผู้มีลูกก็ห่วงลูกผู้มีเมียมีผัวก็ห่วงห่วงเมียห่วงผัวผู้มีสมบัติเข้าของเงินทองอะไรก็ห่วงเข้าของเงินทองเหล่านั้นตกลองว่าผู้มีอันใดผู้ชอบใจสิ่งใดก็ห่วงใยอยู่กับสิ่งนั้นไม่อยากพลัดพรากจากไป <c oughs> นี่ภาน,นาถึงความทุกข์ของดวงจิตที่มันไม่รู้แจ้งมันไม่พิจารณามัวเมาประมาทถึงได้ประสบกับความทุกข์ทนทรมานเล่รล่อนพาณิชยไปในสงสารนี่หาที่เกิดใหม่เมื่อละออกจากร่กางอันนี้ไปแล้วก็ไปเที่ยวหาที่เกิดใหม่อีกเพราะมันอะไร เรื่องมันนะ่ะมันถึงได้ต้องไปหาที่เกิดใหม่บนี้ท่านผู้เจริญวิปัสนามาภาวนาทำใจให้สงบลงไปแล้วม,มาเพ่งพิจารณาอยู่ในภายในนี่ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรมากมายนะมาสงบจิตอยู่ภายในเนี่ย มันก็เห็นลักษณะอาการแห่งขันหานี้ได้ชัดเจนเลยขันหามันไม่เที่ยงมันก็แสดงบทบาทให้รู้ให้เห็นทันทีหละอืมมันทนอยู่ไม่ได้แปลพันวันไว้ไปมาอย่างไรมันก็แปลให้เห็นอยู่อย่างนั้นแหละมันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังมันก็แสดงให้เห็นให้รู้อยู่อย่างนั้น เมื่อผู้ใดามาเพ่งดูบ่อยๆเข้าไปอย่างนี้มันจึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อน่าหน่ายเห็นไปว่าไม่ควรยึดควรถือจริงๆเพราะถ้าขืนยึดถือไว้ก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากเป็นสิ่งที่ควรปล่อยวางตามสภาพพราถึงจะส่งกิดหนีไปที่อื่นมันก็ไม่พ้นในเมื่อกรรมวิบากยังมีอยู่ บุญกรรมบาปกรรมมันยังหน่วงเหนียวมันยังไม่หมดอายุข,ของมันมันก็ต้องรักษากายกับจิตนี้ให้ให้อยู่ด้วยกันเมื่อร่างกายนี้มันจะวิบัติอย่างไรเมื่อบุญเก่านั้นยังไม่หมดมันก็ยังหนีจากรูปกายอันนี้ไม่ได้ <c oughs> มันต้องให้ทนทุกทรมานไปอย่างนั้นแหละบางคนนะ่ะมีกรรมมีเวร บางสิ่งเบางอย่างมันมาสนองเอาเวลาจวนจะตายเนี่มันไม่ให้ตายง่ายๆมันให้ทนทุกทรมานร้องครวญคางอยู่อย่างนั้นแหละดิ้นลนกระเสือกกระสนไปมาหน่อยนึในมวนกระท้สงบลงอพอหายใจได้สะดวกมาหน่อยนึงเอาไปแปลวหนอหนในมวนท่าเอาขึ้น ดิ้นลนไปมาจวนเจียนจะตายมันก็ไม่ตาย <c oughs> มันก็ฟื้นคืนมาอยู่อย่างนั้นแหละเห็นเท่าที่ได้ทราบมาแต่ก่อนนู่นพวกเป็นผานปืนเนี่ยไปเที่ยวล่าเนื้อย,ยิงสัตว์อยู่ในป่าเป็นอาชีพเวลาเจ็บหนักลงจวนจะตาย กรรมนั่นมาสนองบรรดาให้ร้องเหมือนกับเสียงหมูถูกปืนนั่นแหละร้องไปมาอยู่อย่างนั้นหรือว,ว่าบางทีก็ร้องเหมือนอย่างเสียงกวางมันถูกปืนนั่นเองมันจะตายก็ไม่ตายเอามันจะตายเข้า,าจริงมันก็ฟื้นคืน้นกิอนมาทนทุกข์ทรมานร้องเหมือนอย่างสัตว์ถูกปืน ใกล้จะตายอยู่อย่างนั้นลูกหลานไปคิดกันได้ถ้าผู้ท่าจะไม่ได้ยินเสียงปืนมัง่ง <c oughs> คิดกันได้จริงเอาสิ่งยัด <c oughs> สิ่ยงในยัดปืนนั่นจะก่อนใช้ปืนแก๊ ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้านู่นเสียงดังต่ำทั้งนี้ก็ผู้นั้นก็หายใจสั้นเข้าสั้นเข้าน้อยก็หมดไปถึงขนาดนั้นแหละเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมมันทรมานสัตว์โลกทั้งหลายผู้กระทำกรรมชั่วใส่ตัวเอง ได้รับทุกทนทรมานเมื่อเวลายังมีชีวิตอยูก่ก็ดีเวลาลวนจวนจะล่มจะตายเองแสดงบทบาทออกมาให้เห็นดังนั้นเมื่อตายลงไปบาปกรรมนั้นมันก็รองรับเอาไปเลยฉุดคล้าเอาไปสู่นรกอับ,บายภูมินุ่ง <c oughs> อันนี้แหละบุคคลผู้ที่มารู้แจ้งในคําสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วท่านจึงได้เว้นจากการเบียดเบียนพอโดยมาพิจารณาเห็นวิบากกรรมมันตามสนองขันห้านี้เองเนี่ยถ้าไม่ตัวเองไม่เป็นเมื่อเห็นคนอื่นเป็นอย่างว่านั้นได้รับผลแห่งวิบากกรรมมันชั่วร้ายอย่างนั้นก็เอามาเป็นคติสอนใจ ไม่ให้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนต่างๆแม้ว่าใครจะมายุยงชวนให้ทะเลาะวิวาททุกตีกันก็ไม่เอาหาทางหลีกเลี่ยงเพราะว่ากลัวกรรมเวรมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งในโลกนี้โลกหน้าต่อไปอันบุคคลจะไปสวรรค์ไปพะนิพพานไม่ได้ มันก็คากรรมคาเวนเหล่านี้แหละเพราะว่าตนเป็นภูนละนลุอำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ไปเบียดเบียบนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ <c oughs> กรรมนั้นแหละมันน่วงเหนียวให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้แต่คนเราไม่ได้ทำแต่กรรมชั่วอย่างเดียววะนี่กรรมดีก็ทำ <c oughs> แล้วกรรมดีนั้นมันก็ตกแต่งให้เกิดมาเป็นรูปเป็นนามนี่มาถึงวาระก,กรรมชั่วให้ผลกรรมชั่วมันก็มาบีบคั้นขันหานี่ให้วิบัติแปรปรวนไปในเมื่อกรรมดียังมีอยู่เอา้ามันก็ไม่ตายก่อนกรรมชั่วมันก็ให้ผลทนทุกทรมานไปหมดเขตของกรรมชั่วน้่นแล้ววันนี้กรรมดีมันให้ผลสืบต่อ อา้าวถ้าเป็นโรคเป็นภยัยโรคภัยก็หายไปตอนนี้ร่างกายก็กระพี้กระเป่าขึ้นมาเมื่อเมื่อหายโรคหายภัยแล้วก็ลืมตัวแล้ววันนี้นะเพลิดเพลินมัวเมา <c oughs> <c oughs> เหมือนเดิมนั่นเนี่ยคล้ายๆกับว่าตนไม่มีอะไรนึกว่าไม่มีอะไรไม่มีกับกชั่วเวรชั่วอะไรมาตามสนองเลย นึกว่าเป็นไปทำธรรมดาของมันเนี่ความหลงความเมาของคนเรานะเหมือนอย่างคนบางคนที่เล่ากันมานะ่ะเอาแต่งงานกันแล้วไปเก็อยู่มาก็มีท้องเวลาชวนจะคลอดมาเนี่มันคลอดยากเหลือเกิน หมอตำแยมาช่วยประคับประคองอยังไงยังไงมันก็ไม่คอดเจ็บป,ปวดรวดเล่าทุกขเวทนาอยู่ยนั่นแหละสาบแช่งสามีปฏิญ,ญาณตนไม่เอาแล้ววันนี้ไม่เอาแล้วอย่างนี้ขั้นเมื่อคลอดลูกออกมาได้แล้วเลี้ยงลูกให้ จรินไว้ใหญ่โตขึ้นมาแล้วอา้าวหน่อยหนึ่งผัดตั้งท้องขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้วก็อย่างนี้แหละเรื่องของกิเลสตัณหามันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องเรื่องของความหลงความไม่รู้แจ้งจิตใจของคนเราเนี่จึงต้องกลับกรอกไปมาอยู่อย่างนั้น เบื่อหน่ายแล้วก็กลับมาชอบใจอีกเอาขั้นชอบใจไปหน่อยหนึ่งกันเกิดเบื่อหน่ายขึ้นมาแน่นอนแล้วพอลกลับชอบใจขึ้นมาอีกพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนี้ <c oughs> เพราะฉะนั้นอ่ะให้พึ่งพากันสันนิษฐานดูจิตใจตัวเองทุกคนว่ามันเป็นอย่างไรอ่ะ มันเนมันเป็นอย่างว่าน,นี้บ้างไหมนั่นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้นี่นั่นแหละมันก็จะตกอยู่ในห่วงแห่งกองทุกข์ดังนั้นก็จงมาเจริญวิปัสสนากันอันนี้อบรมจิตนี่ให้มันสงบตั้งมัน่นลงไปแล้วก็มาพิจารณาเพ่งอยู่ภายในนี่เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เอาสติเข้าไปประคองกิตให้ตั้งอยู่ภายในยเนี่ยแล้วขันห้านี่มันแปรปวนยังไงจิตนี่รู้เห็นไปทุกระยะทุกเวลานาทีวินาทีเลยกิเลสอย่างไรมีนี่มันก็จะส่อออกมาให้เห็นลักษณะอาการของกิเลสแล้วปัญญามันจะรู้ชัดตามเป็นจริงเลย ว่าเมื่อจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็จะเห็นไปเป็นเทียงว่าสังขารเท่านั้นเหละคือสภาพที่ถูกปรงแต่งให้เกิดขึ้นมีขึ้นเมื่อหมดเหตุปัจจัยไปแล้วมันก็แตกดับไปเท่านั้นไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนี้เลยเมื่อปัญญามันบังเกิดขึ้นเมื่อใจนี่นะ มันเกิดรู้แจ้งขึ้นมาอย่างนี้เนะี่ยมันจะไม่เห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลลวบะนี้มันจะเห็นเป็นแต่เพียงสภาว,าธ,าธ,ภาวาธรรมเห็นเป็นแต่สังขารคือสภาพที่ถูกปรุงแตง่งให้เกิดขึ้นมีขึ้นด้วยอำนาจเหตุปัจจัยดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละเมื่อหมดเหตุหมดปัดจจัยเหล่านั้นแล้วมันก็แตกดับทำลายไปทั้งรูปนมามอันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีใครเสวยทุกขไม่มีใครเสวยสุขอะไรเมื่อถึงขั้นสุดท้ายมาแล้วนะอย่างนี้แหละแต่ถ้าหาว่าจิตนี้ไม่รู้แจ้งเนะี่ยมันก็มีนั่นแหละสัตว์มีบุคคลมีผู้เสวยสุขสวยทุกฮะดิ้นรนไปในสงสารอยู่งั้นเนี่ยนี่เพราะฉะนั้นก็พึ่งพากันตั้งอยู่ในอัป,ปมาทธ,ธรรมคือความไม่ประมาท ถ้าบุคคลผู้ประมาทแล้วจะต้องได้ทนทุกข์ทรมานไปในสงสารนี่นาะนไม่รู้จัก,กจบจักสิ้นไปสวรรค์ก็ไปไม่ได้ไปพระนิพพานก็ไม่ได้ควรพากันตื่นตัวาตามที่แสดงให้ฟังมานี่นับว่าเป็นอุบายฝึกผลอบรมจิตใจให้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เพื่อจะได้ละอุปาทานในขันห้าดังแสดงมา